สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยกับแม่ปอนะคะ เอาขึ้นมือแท้ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปซ้อมซ้อมเต้นเพลงน่ารักน่ารักให้น้องเคสกับน้องตุ้ยนะคะ กับพี่ตุ้ยนะคะ ที่บ้านพักที่ออฟฟิศนะคะ ว่าพ่อเพิ่นจะโชว์ในนาริตานาริตะไร้สด รอบที่สิบสองพี่น้อง จะมีโชว์จากอ่าน้องเคสกับพี่ตุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ปอจะไปซ้อมเต้นให้พี่เคสกับพี่ตุ้ยนะคะ ยังไงไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ เออคุยกัน
ยังยังก่อนหนึ่งสองสามสี่
คุยกันน่ารักน่ารัก
ห้า
เออตามจังหวะเพลง เออแล้วก็พ่อมองการแบบเคสกับวนวนรอบนึงวนรอบนึง เออ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววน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 กันดีกว่าเนาะ
เดินเดินแต่ผู้ชายก็ต้องโยกอะไรเดินเดินแบบลาเรื่องลาเรื่องอ่ะ
เออผู้ชาย ตุ้ย ตุ้ยกับ
เอาแบบย่างกับล่างหรือยังไง
ตุ้ยตุ้ยแบบว่าแล้วก็ตุ้ยกันหน้าแบบ
เออย่างแบบผู้ชาย
แล้วก็เหมือนพ่อหนองเคมาหอนมองกลางกันว่าเออพ่อหนองเค
ก็ถือปีนกันย่างไปทางย่างมัน
พ่อหนองเคมาหอนมองกลางกันว่าหนองเคกับอ่า ยางร่วมกันนะขึ้นขึ้นแล้วก็แนบหนากันนะนะเออแนบหนากัน
หัวเหตุแน่นอน
มันสิบ่วิ่งก่อน
เออ ไม่ก็รอบเดียวรอบเดียวแล้วก็อยู่ตรงกลางแล้วก็แบบน้องเคกับเต้นเต้นแบบเต้นง่ายๆออกตึงตื้อตื้อตึงตื้อไอ้ตุ้ยกับไอ้ตุ้ยกับแนบ
ก่อน
ผู้ชาย
น้องเคแบบว่า มันสินะแนวแบบของใจนะเออแนวแบบของใจมันสินะน้องเคกับเต้นแบบมันสี่มันสี่มันสี่
เนี่ยเนี่ยแบบได้ก่อน
แนวแบบของใจตัวไหนที่งามเลยเออเออน้องเคกับเต้นแบบเชิดเชิดสวยๆกับยิ้มมันสินะแล้วก็ขึ้นขึ้นท่อนเพลงร้องก็จะร้องตามเออ
เนี่ย ปกติกับ
เต้นเออปกติก็เต้นเฉพาะตอนที่ท่อนว่างเออ
ปกติ
อันนี้อันนี้รอบอันนี้อันแรกอันนี้อันแรกเออ
อ่ะ
นี่เอาซ้อมรอบนึงก่อน
ลองดูนะ
อันนี้อันนี้ต้นเพลงอันนี้ต้นเพลง อ่ะสามสี่
สอง
ตึงตื้อตื้อดึงตื้อออกมาเลยตึงตื้อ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 อ่ะดึงตื้อโอเคกับว่ามองแบบ
กอดอกอะไรกอดอกผู้ชายกอดอกไปเลย
เออ ผู้ชายกับสีเออ
เออ
เออโอเคกับตึงตื้อตื้อดึงเออกับแนวไหนคือนั่นแบบมีปัญหากันนั่นสินะเออเรื่องหาคือระดับขึ้นขึ้นท่อนร้องเพลงแล้วก็ร้องเพลงตามปกติเคก็ร้องไปกับแนมหาไอ้ตุ้ยแล้วก็ยิ้มไปนั่งแล้วก็เต้นไปนั่งเลย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาเอาแบบเนี่ยหนาดูคนจะดียิ้ม
เออแล้วกันตุ้ยแล้วก็
ถ้าเจ็บหัวเหตุไหน
พอพอ
บอหัว
พอร้องเพลงกับร้องปกติแล้วก็เต้นไปนั่งเพลงธรรมดา ประมาณนั้นโอเค อันนี้อันนี้อันนี้ช็อตแรกแล้วก็มันจะมีวรรคสองวรรควรรคสองโซโล่เต้นเต้นเฉพาะตอนที่ ตี
มีจังหวะดนตรี
ตีจังหวะดนตรีซื่อๆเออแล้วก็ท่อนที่สองท่อนที่สองก็เอาปิดก่อนนะเปิดให้น้ำสี่
ผมเต้นถือว่า
ห้า ไม่แค่นี้ไม่สี่ซื่อๆไม่สี่ซื่อ แค่สามสี่
ผมเต้นถือว่า
ห้า หก
เยอะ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 
เจ็ด แปดแล้วก็คล้องแขน
ของของทำไมมัน
มันแบบว่า
ของ
เออคล้องทั้งนี้แล้วก็เออหมุนเออหมุนเออจนจบจังหวะเพลงรอบเดียวนั่นแหละรอบเดียว
มีพอดี
เออเพราะมันมันอันนั้นมันดนตรีพอดีมันจะจังหวะหนึ่งกับค่อยๆหมุน กว้างๆอย่ากระยาฝ่าเออจะฝ่า
เราจะว่า เอา
เออ
อะไร
เออเออนั่นแหละแล้วก็หยุดพ่อ
โอ้มี
แต่แต่ก็ต้องไหนไม่ได้ผม
สองรอบก็พ่อเออถ้าจะมาเพราะท่านในเบิร์ดคือสองรอบก็พ่อแล้วก็แบบหยอดกันแบบหนึ่งสี่
เต้นแบบ
เออ
ทั่วไปนี่
เออสี่
ถ้าเราไม่ติดจริงหมอนนะ
ท่อนนี้เออเอานี่
อันนี้อันนี้ผมว่าท่านไหน
นี่เอาใส่นี่เอาใส่ใส่ข้างหูแล้วก็หนึ่งถ้าถ้าถ้าขาเข้าไปทางไหนแต่เอามือขึ้นหนึ่ง เออโอ๊ย ไอ้นี่ว่าตัวอย่างตึงตื้อตื้อตึงตื้อตื้อ
โอ้
ตื้อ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 สี่เออ
คู่จิ้นคู่ใหม่เหรอนี่
เออดีใช่พูดขึ้นไป ได้นะ
อันอันนี้อันนี้ว่างใช่ไหม
นั่งสิ
โอเค
นี่นี่เมื่อเมื่อแบบน่ารักนั่งสินะเออ ตรงตัวเออตรงนี้เอาตรงนี้ก็ได้แล้วก็แบบนี่ตรงตรงใต้ข้าง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเล่นขนาด
เออ
ลูกค้าเข้าเลย
ดึงตึ๊ดตึ๊ดดึงตึ๊ดตึ๊ดดึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสี่นะ ประมาณนี้นะเกต เออ ค่อยๆเดี๋ยวมันมีจังหวะมันก็ได้ดอก แปดครั้งแล้วอันนี้นับหนึ่งอันนี้หนึ่ง
สอง
สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดแล้วก็คล้องแขน เออ
มีพอดีของแกน
เออ โอเคปิดท่อนท่อนแรกเนาะก็เดินมาเดินมาแล้วก็วนกันแล้วก็เพลงน้องเคก็ทำแบบนี้แล้วก็ร้องเพลงไปร้องเพลงไปท่อนฮุกที่สองก็จะเป็นท่านี้ท่านี้นี่นี่แล้วก็คล้องแขนกันแล้วก็รอบที่สามก็ท่าเดิม
สามคน โอเคก็
แต่มันสมมติมีคล้องแขนเออแต่มันสมมติมีคล้องแขน
แต่ที่ว่าเรื่องอ่านของเพลงเลย
เออ มันจะมีของ จำไว้แค่ว่าถ้ามันบ่มีเพลงเท่ากับต้องเต้นเต้นมันจะมีเต้นท่านี้ท่าเดียวล่ะแล้วท่านี้แล้วก็มันจะมีแค่ท่อนแรกที่เขาคล้องแขนกันเออแล้วก็รอบที่สองก็ไม่มีรอบที่สามก็รอบที่สามจากที่เรานับแปดให้นับสี่
อย่างนั้น
เออหนึ่งสองสามสี่แล้วก็แล้วก็คล้องแขนกันแล้วก็แบบมันก็ตึงตึง
ไอ้เต้นมันมีแค่ว่ามันเกี่ยวกับเรียนอยู่เลย
สี่ เอาไหมอ่ะเอาเอาท่าจบเอาท่าจบ
ตอนจบมาแล้ว
เอาท่าจบอ่ะซ้อมท่าจบอ่ะหนึ่งสองสามสี่มันจะสี่อ่ะหนึ่ง
แล้วจะไปกันเลย
หันหันมาตรงตรงหันมาตรงตรง หนึ่งสองสามหนึ่งเอาเฮที่ละตุ้ยนั่น
หนึ่งสอง
หนึ่ง สองสาม สี่แล้วก็คล้องแขนกันรอบนึงดื้อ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 หลังพอมันก็จะประมาณนี้ก็ก็โค้งเป็นหัวใจเอออันนี้ก็เออเออ ก็โค้งเป็นหัวใจ เออ ตุ้ยกับยืนมานั่งเฮ็ดที่เล่าโค้งมาอย่างนี้
ครับผมครับครับ
เออหนึ่งสองสามเออก็ประมาณนี้ก็จบนะคะประมาณนี้อ่ะเริ่มต้นเดี๋ยว
เอาคู่
ถ้าต้องไปซ้อมเพลงนี้มันแพงกว่า
เริ่มเราจะร้องเริ่มต้นเลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องจักสีมวนจักสีหัวจักสีหยังหล่ะมิตรอายกันพี่น้องจังว่าได
เรื่องหัวเนี่ย
จังว่าแม่ปอได้ว่านางขันกลางพี่น้องอันน้องเคสเดี๋ยวเด้อเวลาเวลาลองอันอ้ายเพิ่นก็หยอกดีดีได้แบบหยอกแบบเพราะอาหารหนาใส่น้องน้องกับมิตรหัว อยากหัวว่าเรื่องใด
ใช่ไหมล่ะแล้วเนี่ยแล้วเราอันนิ้วเขาไม่ไกลเนี่ย
อยากหัว
โอ้น้องเคสขยับมาอีกนะครับ อ้าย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 เนี่ยแล้วมากวนอ้ายนั่นก็มากวนน้องให้
แล้วมากวน
หืม
น้องยังน้อยอยู่
น้องบ่น้องน้องยังบ่อยากอายเวลาเวลาเขาไปถึงอี
เอาบอก นั่นแหละพี่น้องก็เป็นการบรรยากาศบรรยากาศในการซ้อมวันนี้เพราะว่ากับแสดงมืออื่นแต่ว่าหัวกาซ้อมมือนี้เพราะว่าน้องกับกำลังซ้อมเพลงอยู่นะคะเพราะแม่ปอเปิดประตูเข้ามายังเสียงหลัวเสียงไหลเลย
พูดหลายไปพูดหรอก
เออไหลไปสมมตินะคะวันนี้แล้วเป็นอ่าเป็นตาเต้นในบอลอังเกต
ได้จ้า
ได้ยี่บ่ตอนแรกกำลังซ้อมอีกเนาะ
ได้จ้า
แม่นแต่ว่าถ้าน้องเคสซ้อมผู้เดียวเนี่ยก็คือสีได้อยู่ดอกเพราะว่าบ่มีอายอายน่ะมักกวนเว้ย
อ๋อ
เห็นบ่แม่ปอแต่มานั่งขันกลางไว้ได้เนี่ยแม่หนอนั่งขันกลางไว้อุ้ยออกไหม นะคะอ่ะฝากโชว์ของเฮาแนวมืออื่นน้องเคสก่อนน้องเคสก่อน
เป็นไง ก็ ฝากติดตามรอชมวันที่ สิบสองมื้ออื่นนี่ละจ้า ว่าน้องเคกับไอ้ตุ้ยสิแสดงอีหยังแล้วก็ รอชมการแสดงอีกหลายอย่างจ้า จากทีมงาน
จากทีมงานแสงทองฟินแลนด์อ่ะไอ้ตุ้ยวันนี้ไอ้ตุ้ย
ครับผมกะ ฝากเด้อครับพี่น้อง วันที่สิบสองมื้ออื่นนี่แหละนะครับผมในไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับกะมีโชว์หลากหลายนะครับผมเป็นโชว์ของทีมงานเฮานะครับผมหลากหลายมาเซอร์ไพรส์กับพี่น้องได้เบิ่งในกลุ่มปิดนะครับผมกะ ฝากติดตามนะครับผมผู้ใดอยากซื้อตั๋วเขาไปเบิ่งกะซื้อได้นะครับผมหรือว่าใครที่ต้องการซื้อตั๋วย้อนหลังนะครับผมก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับผมนะพี่น้องฝากไปเด้อครับผม
แล้วก็แม่ปอก็อยากฝากท้ายอีกนึงว่าถ้าน้องเต้นบ่ถือกันก็อย่าว่าได้อพี่น้องความน่ารักมุ้งมิ่งมุ้งมิ่งนะครับเพราะว่าเพิ่งซ้อมมือนี่แล้วก็แสดงมืออื่น
ดูดูดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเป็น
ดูเพื่อความบันเทิงนะคะเพราะว่าน้องกับว่าท่านเคยลองเคยเต้นมาก่อนก็ต้องแสดงเพื่อทีมงานนะคะบอกกับน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กสไตล์คู่จิ้นนะคะยังไงก็ช่วยฝาก กดไลค์กดแชร์ช่องแม่ปอด้วยนะคะวันนี้ก็มาสอน น้องเคสกับพี่ตุ้ยเต้นนะคะ
ขอบคุณคุณครูปอนะครับผมอาจารย์ปอ
เออดีเด้ปกติเพิ่นสิเอิ้นอ้ายเอิ้นลุงเพิ่นได้ไปน้องนี่กวนดีดีเออนะคะวันนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ยังไงก็ช่วยไปกดไลค์กดแชร์กด
ไอปอ ไอปอ
subscribe นะคะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์แล้วก็ช่องน้องเคพี่เคสน้องนาริตะแล้วก็พี่ตุ้ยนุ้ย Channel ด้วยนะคะวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนนะคะบ๊ายบ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
าย